ศึกดวลเดือดสัปดาห์นี้บอกเลยว่ามันแน่นอน เพราะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จีนมีพลังรวมถึง 100 ล้าน และดูตัวละครที่เขาใช้แต่ละตัวสิบอกเลยว่าโหดสุดๆ กระบองเหล็กร่าง 2 จัดมาครับจังหวะนี้ล่อไป 15 ล้านแล้วปั่นอีกทีหนึ่ง40 ล้านรวมๆไปเป็น 50 กว่าล้านแล้วนะ อะไรมันจะปั่นโหดขนาดนี้ครับเนี่ยกระบองเหล็กร่าง 2 ฝั่งตรงข้ามสวนกลับมา damage เข้าอยู่แค่ 33 ล้านเท่านั้น และโดนกระบองเหล็กร่าง 2 ปั่นกลับมาเหมือนกันครับ จังหวะนี้ damage เข้าไปอยู่ที่ 20 ล้านโอ้โห ศึกดวลครั้งนี้เป็นอะไรที่สุดจริงๆ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมความสนุกสุดมันแบบเต็มๆ ก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์ของทางตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวละคร
Okay.
meta หลักๆ เขาใช้ตัวละครอะไรกันบ้าง และที่สำคัญศึกดวลในครั้งนี้มีผู้เล่นระดับตำนานอีกด้วยนะคุณผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ามาดูสายต่อสู้กันก่อนเลยละกันสำหรับฝั่งทางด้านซ้ายมือจะมีผู้ท้าชิงเป็นเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนและก็เจ้าตัวคิงระดับ SSR บวกรูปโปรไฟล์ของเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนจะมีพลังรบรวมทั้งสิ้น 100 ล้าน พลังระดับนี้เนี่ยคือเป็นพลังระดับต้นๆของทางเซิร์ฟเวอร์เลย และตัวละครที่เขาใช้ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เถื่อนสุดๆ เริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยจะเป็นเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะร่างที่ 2 หรือว่าร่าง SSR บวก 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง โบรอสร่างที่ 2 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง คอหลักปู่บอม 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงจักรพรรดิเด็กร่างที่ 2 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ตัวละครใหม่ล่าสุดเทพเจ้าคิงระดับ SSR บวก 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง และตัวละคร damage ที่แบกทีมตัวสุดท้ายนั่นก็คือเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่ 2 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ส่วนกรอบแต่ละตัวที่เขาใช้ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจะเป็นกรอบใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่จะเป็นสีเปลวไฟสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้กรอบนี้เนี่ยต้องมีเลเวล 120 ขึ้นไปก่อน จึงจะสามารถอัปเกรดจากกรอบแดงให้กลายเป็นกรอบเปลวไฟแบบนี้ได้นั่นเอง และผู้ท้าชิงของเขาจะเปลี่ยนมาเป็น skin ใหม่ของเจ้าตัวปู่ซิลเวอร์แฟงนะสำหรับพลังรบของคนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 99 ล้าน และตัวละครที่เขาเลือกใช้เด่นๆเลยจะมีเจ้าตัวด้วงร่าง 2 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงโบรอสร่าง 2 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงคอหลักปู่บอม 5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วงจักรพรรดิเด็กร่างที่ 2 6 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงคิง SSR บวก 5 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วง และตัวละครปิดท้ายกระบองเหล็กร่างที่ 2 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงสำหรับตัวละครทั้ง 2 ฝ่ายเนี่ย draft มาเหมือนกันเลยนะเนื่องจากทีมแบบนี้เนี่ยมันเป็นทีม meta หลักณปัจจุบันตอนนี้ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนคอหลักก็จะเป็นปู่บอมเหมือนเดิมส่วนตัว
Okay.
damage หลักๆก็จะยกให้เป็นกระบองเหล็กร่าง 2 อันนี้เป็นอะไรที่สุดจริงๆและเดี๋ยวเราเข้ามาดูการต่อสู้ในคู่แรกกันก่อนเลยนะสำหรับการวางตัวละครเนี่ยคือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคุณผู้ชมซ้ายมือจะมีโดนคิง 2 อันกับกิกี้ 2 ตัวส่วนหมาก็มี 2 ตัวขวามือก็มีเหมือนกันแบบเป๊ะๆและดอกแรกโดนคิงเปิดไปฝั่งตรงข้ามโดนลดเกาะของเจ้าตัวปู่บอมไปก่อนนะทั้งหมด 3 ตัว มีเจ้าตัวด้วงโดนคอปู่บอมโดนแล้วก็เจ้าตัวกระบองเหล็กล่าง2ส่วนฝั่งตรงข้ามก็ทำการสวนกลับมาเป็นเจ้าตัวโดนนอนนิดๆหน่อยๆ
僕塾あるから帰っていいかな。
และดอกนี้ครับ ultimate จัดไปยัดเต็มๆอยู่ที่61ล้านนะคุณผู้ชมซึ่งเป็นอะไรที่แรงมากๆเนื่องจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันโดนลดค่าความแข็งแกร่งของคอปู่บอมไปด้วยและจังหวะนี้ก็เป็นโดนโจมตีกันเรื่อยๆครับผมสำหรับเจ้าตัวโดนเนี่ยมันอยู่ในสนามตลอดนะแล้วดูกระบองเหล็กจังหวะนี้ปั่นเข้าไป54ล้าน damage ฮะอุ้ยปั่นแรงโคตรๆครับสำหรับทางด้านซ้ายมือส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันครับจัดมาฮะคิงจังหวะนี้โดนเข้าไป3ตัวเหมือนกันนะแต่เท่าที่ผมดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยฝั่งทางด้านซ้ายมือน่าจะใช้คอปู่บอมเลเวลที่สูงกว่าเลเวล1นะถ้าเป็นเลเวล1เนี่ยกรอบเจ้าตัวโล่เนี่ยจะมีแบบประกายที่ดีกว่าเดิมนะฮะแต่จังหวะนี้มันเป็นโล่แบบนี้มาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นคอเลเวลอื่นนะครับที่ไม่ใช่เลเวล1อ่ะมา
僕塾あるから帰っていいかな。僕塾あるから帰っていいかな。
จังหวะนี้จักรพรรดิเด็กร่าง 2โจมตีกลับไปครับผมโดน damage เข้าไปอยู่ที่58ล้านนะและมีการสะท้อน damage มานิดๆหน่อยๆนั่นก็คือ8ล้านกว่าๆและกิกกี้ซ้ายมือขวามือเข้ามาระเบิดพร้อมกันถือว่าแรงสุดๆส่วนฝั่งทางขวามือกระบองเหล็กปั่นกลับมา13ล้าน damage เท่านั้นฮะพร้อมกับอีนูแมนไล่โจมตีไปอีก2ดอกโดนระเบิดกิกกี้ไปอีก1ตัวโบลอสเข้าไปโจมตีธรรมดาอีก1ทีและโดนหมาอีนูแมนโจมตีไปอีก2ดอกฮะสำหรับ meta ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีตัวเสริม damage ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นหมาอีนูแมนโดนของเจ้าตัวคิงร่าง2พร้อมยังมีระเบิดของกิกกี้อีกโอ้โห patch อนาคตข้างหน้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเตรียมตัวเลยฮะได้กระหน่ำไล่โจมตีสวนกลับแบบนี้แทบทั้งเกมอย่างแน่นอนและไอ้เจ้าตัวหมาของจักรพรรดิเด็กร่าง2เนี่ยมันดีกว่าโดรนอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันโจมตีทุกๆครั้งใน1รอบนะแต่ของโดรนเนี่ยมันจะตีแค่2ครั้งเท่านั้นใน1รอบนะฮะก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะจังหวะนี้ก็ปืนกลยิงกันไปรอบที่1ฝั่งตรงข้ามมาก็1ครั้งอ่ะจัดกันมาครับผมส่วนอันนี้จะเป็นครั้งที่2ฮะกระบองเหล็กทำการปั่นไปก่อน2ทีครับผมแล้วปั่นอีกที3ทีนะโดนไป28ล้านอีนูแมนไล่โจมตีกันไปอีก2ทีและก็โดนครับโจมตีไป1ตีแล้วก็โดนอีก1ตีจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็มาอีก1ตีแล้วก็ปืนกลอีก1ตีโอ้ยอะไรมันจะตีกันขนาดนี้ครับเนี่ยแล้วก็ดูหมาอีนูแมนฮะไล่โจมตีกันต่อเนื่องครับผม กระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามเกิดมาใหม่ทำการโจมตีกันไปแล้วดูอีนูแมนมาอีก2รอบครับผมส่วนฝั่งโดรนเห็นไหมไม่มีการโจมตีแล้วนะฮะเนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปเลยไอ้เจ้าตัวโดรนเนี่ยมันโจมตีแค่2ครั้งใน1รอบเท่านั้นเองและดูจังหวะนี้กระบองเหล็กก็ทำการปั่นกันอย่างต่อเนื่องครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวด้วงเจ้าตัวกระบองเหล็กนะเกิดมาใหม่ปั่นไม่ยั้งครับผม ปั่นกันไปอีกหนึ่งทีฝั่งตรงข้ามสุดไปอีกแล้วฮะแล้วจังหวะนี้โดนเข้ามาสวนแล้วฝั่งตรงข้ามเกิดมาฝั่งทางซ้ายมือก็เกิดมาอีกและรอบที่4หมาอินูแมนจะหายไปจากสนามแล้วนะส่วนโดรนจะไม่หายนะครับผมจนกว่าจะจบเกมนั่นเองอ่ะยังไงดีอ่ะปืนกลยิงมาฝั่งตรงข้ามเกิดมาใหม่ปั่นกลับมาอีกหนึ่งทีทางด้านซ้ายมือกระบองเหล็กหายไปแล้วฮะแล้วก็โดนยิงไปอีกทีอ่ะแล้วสรุปฝั่งทางด้านซ้ายมือกระบองเหล็กเกิดมาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชมนี่ขนาดกระบองเหล็กฝั่งทางด้านซ้ายมือมันตายก่อนนะแต่ยังสามารถยืนถึกในสนามได้อยู่โอ้โห สุดจริงๆฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันในคู่ที่2เลยสำหรับทางด้านขวามือที่จะต้องเจอกันจะมีรูปโปรไฟล์เกลวินกับอัศวินขับเคลื่อนพลังรบเริ่มต้นของคนแรกเนี่ยจะอยู่ที่74ล้านตัวละครเด่นๆที่เขาเลือกใช้เลยจะมีเจ้าตัวด้วงร่าง2
Okay.
5ดาวเหลือง5ดาวม่วงคอหลักปู่บอม5ดาวเหลือง4ดาวม่วงโบรอสร่าง2 6ดาวเหลือง5ดาวม่วงจักรพรรดิเด็กร่างที่2 6ดาวเหลือง5ดาวม่วงกระบองเหล็กร่างที่2 6ดาวเหลือง5ดาวม่วงและตัวละครสุดท้าย King SSR บวก5ดาวเหลือง3ดาวม่วงและสำหรับผู้ท้าชิงของเขามีพลังรบที่จะใกล้เคียงกันเลยนะฮะนั่นก็คือ96ล้านเฮ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่า69ล้านสิส่วนตัวละครที่เขาเลือกใช้เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยฮะคุณผู้ชมไม่ต้องไปแยกย่อยดูอะไรกันมากมายเพราะจากที่ผมดูมาทั้งหมด4คนเนี่ยตัวละคร meta หลักล้วนๆนะฮะไม่มีอะไรแปลกแหวกแนวเลยนะเพราะฉะนั้นก็เข้ามาจัดกันต่อเลยละกันนะสำหรับการต่อสู้การวางตัวละครก็จะมาสลับตำแหน่งกันนิดๆหน่อยๆซึ่งฝั่งซ้ายจะได้เริ่มเปิดก่อนนั่นก็คือเจ้าตัวคิงระดับ SSR บวกนั่นเองก็ดอกแรกโดนลดโล่ไปก่อนเลยนะฮะ3ตัวละครมีจักรพรรดิเด็กมีด้วงแล้วก็เจ้าตัวปู่บอมตามต่อด้วย missile คิง3จังหวะกับปืนกลอีก3จังหวะฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมาเหมือนกันครับผมล่อไป2 ล้านนะอ้อแต่รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามจะมีโดรนอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือโดรนปืนบอมส่วนเจ้าตัวหมาอินูแมนกับลูกน้องกิกกี้เนี่ยจะมี2ตัวเหมือนกับทางด้านซ้ายมือเลยนะฮะก็จัดกันไปจังหวะนี้ฝั่งทางขวามือก็สวนกลับมาเหมือนเดิมครับผมเป็นการไล่โจมตีสวนกลับนะแล้วก็โดนกระบองเหล็กสวนกันไปจังหวะนี้ล่อไป29ล้านหมาอินูแมนเข้าไปโจมตีต่ออีก2ทีฝั่งตรงข้ามเลือดกิกกี้หมดเข้ามาโจมตี4ล้าน8แล้วก็คิงเข้ามาบล็อกลูกไฟอีก2ลูกโดนลดเกาะโล่ไปแถวหน้านะฮะมีด้วงมีบอมแล้วก็มีโบรอสนั่นเอง
僕塾あるから帰っていいかな。僕塾あるから帰っていいかな。
จังหวะนี้ ulti ของจักรพรรดิเด็กร่าง2เข้ามาอยู่ที่42ล้านนะถ้าเท่าที่ผมมองไม่ผิดนะฮะแล้วก็ลูกน้องกิกกี้ซ้ายมือเลือดหมดเข้าไประเบิดจังหวะนี้21ล้านโอ้โหระเบิดแรงจัดกระบองเหล็กเข้ามาโจมตีเอาโบลอสหายไปแล้วฮะเดี๋ยวนี้โบลอสไม่ค่อยได้โชว์ ultimate เลยนะตั้งแต่มีคิงเข้ามามีกระบองเหล็กเข้ามาโบลอสนี่แทบจะหายเลยนะจากการโจมตี ulti ส่วนใหญ่เขาจะเก็บลูกไฟให้พวกเจ้าตัวกระบองเหล็กร่าง2โจมตีจะดีที่สุดส่วนเจ้าตัวด้วงเนี่ยก็แทบไม่เห็น ulti เหมือนกันนะหลังๆนี่คือแทบจะหายเลยนะครับเอามายืนแทงเอามายืนสะท้อน damage อย่างเดียวแล้วก็ดูจังหวะนี้ฮะหมาอิลูแมนเข้าไปโจมตี2ทีตามต่อด้วยปืนบอมกับปืนกลนะอย่างละ2ดอกนะฮะโดนระเบิดสีม่วงไป1ทีเอาคิงหายไปแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือปู่บอมเหลือด้วงเหลือกระบองเหล็ก2นะแล้วก็จังหวะนี้โดนไปเต็มๆ12ล้าน
あるから帰っていいかな。
damage ฮะโล่ของปู่บอมหายไป2ตัวเลยและกระบองเหล็กทนบาดแผลไม่ไหวครับลงไปนอนทรุดกันก่อนนะฝั่งตรงข้ามก็ปืนบอมมาหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ missile แล้วกันอ่ะกระบองเหล็กปั่นไปครับผม10ล้านแล้วก็ปั่นต่อไปอีกที19ล้านนะฮะโดนสะท้อน damage มาหายเลยนะด้วงล่าง2ฝั่งตรงข้ามสะท้อน damage แรงมากครับจากเมื่อกี้ถ้าที่ผมนับคร่าวๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่37ล้านนะของการสะท้อน damage อย่างว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กมันโจมตีแรงไงด้วงมันก็เลยสะท้อนแรงนะฮะดูเดี๋ยวมันปั่นเข้าไปเนี่ยประมาณไหน10ล้านโดนสะท้อน damage กลับมาเอาด้วงหายไปอีกแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือกระบองเหล็กฝั่งซ้ายมือก็เหลือกระบองเหล็กแล้วก็เจ้าตัวโดนเจ้าตัวหมาเหมือนกันหมดฮะดูจังหวะนี้โจมตีเกิดใหม่โจมตีเกิดใหม่รัวๆครับผมแล้วมาใน turn ที่4หมาอิลูแมนหายไปแล้วนะ โดนฝั่งตรงข้ามมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะใครจะยืนไหวครับจังหวะนี้ยังไงดีฝั่งทางขวามือเกิดมาใหม่ปั่นกันไป9ล้าน4โดนปืนบอมโดน missile โดนปืนกลยิงสวนกลับไปอย่างละดอกฮะแล้วก็จังหวะนี้กระบองเหล็กทางด้านซ้ายมือเกิดมาใหม่หนึ่งที่ปั่นเข้าไป8ล้าน1ฝั่งตรงข้าม missile มาอีกหนึ่งดอกเอาแล้วขวามือก็เกิดมาอีกทีนึงปั่นกันไปอีกซ้ายมือลงไปนอนอีกโอ้โหจังหวะนี้ยังไงกันดีวะเนี่ยเกิดมาใหม่อีกหนึ่งรอบครับจังหวะนี้ยังไงดีเอาเข้าไปปั่นอีกหนึ่งที missile มาอีกหนึ่งดอกแล้วกระบองเหล็กทางด้านขวามือหายไปแล้วฮะคุณผู้ชม โอ้โห patch meta ปัจจุบันนะตอนนี้นี่คือกระบองเหล็กร่างสองยืนหนึ่งสุดๆฮะและถ้าจะให้ดีและให้มันโหดสุดๆเนี่ยคือต้องอัพอุปกรณ์เฉพาะให้เป็น3ดาวด้วยพร้อมกับอัพ skill พิเศษอันที่4ของมันเนี่ยให้กลายเป็นเลเวล2เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยดูคลิป Review ตัวละครใหม่เหล่านี้ที่เป็นตัวละครระดับ SSR บวกก็สามารถเข้าไปดูคลิป Review ต่างๆแบบชัดเจนที่สุดและถูกต้องที่สุดภายในช่องของผมได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะและก็มาถึงรอบชิงสุดท้ายระหว่างซ้ายมือและขวามือใครจะเป็นผู้ชนะเรามารอลุ้นกันฮะจังหวะนี้ก็เพิ่มลงเพิ่มโล่กันไปก่อนฝั่งทางด้านซ้ายมือเปิดก่อนเป็นเจ้าตัวคิงนะลดโล่แถวหน้าไปทั้งหมด3ตัวอินแมนเข้าไปโจมตีอย่างละ1ล้านฮะโดนเข้าไป4ล้าน1ปืนกลเข้าไปอีก3ล้าน2ฝั่งตรงข้ามปืนบอมสวนกลับมา1ล้าน3ปืนกลมาอีก1ล้าน2โดนสะท้อน damage ไปอีกนิดหน่อยและก็ต่อด้วยเจ้าตัวคิงฮะมาทำการบล็อกลูกไฟไป2ลูกพร้อมกับฮิวเลือดฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งมันเองนะจำนวน2ตัวละครและหมาอินูแมนไล่โจมตีกันไปอย่างละดอกครับผมพร้อมกับปืนบอมฝั่งทางซ้ายมือสวนกลับไปฝั่งทางขวามือยังไง มาต่อกันเหมือนเดิมครับผมแหมเอาจริงๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวโดนและดอกนี้โดน ulti จักรพรรดิเด็กเข้าไป63ล้าน damage ครับคุณผู้ชมโดนสะท้อน damage สวนกลับมาอีก11ล้านนะเป็นการสะท้อน damage จากด้วงฝั่งตรงข้ามและโดนระเบิดมาอีก12ล้านนะฮะจากกิกกี้ลูกน้องโบลอสและดูกระบองเหล็กจังหวะนี้เข้าไปปั่น40ล้าน damage ฮะและกิกกี้ลูกน้องโบลอสว่ายังไงเข้ามาระเบิด3ล้าน6พร้อมกับจักรพรรดิเด็ก ulti ระเบิดเข้าไปอีก33ล้านฝั่งทางด้านซ้ายมือยังยืนกันครบทีมนะคุณผู้ชมส่วนขวามือนี่คือหายไปแล้ว1ตัวนะฮะแล้วดูกระบองเหล็กฝั่งของเขาสวนกลับมาจังหวะนี้ damage เข้าแค่20ล้านเท่านั้นฮะและอีนูแมนไล่โจมตีกันมาอย่างละดอกครับผมดวงราง2เข้าไปโจมตีธรรมดาแล้วก็ตามต่อด้วยอีนูแมนอย่างละดอกฮะโดนสะท้อน damage ไป24ล้าน สะท้อน damage โหดมากยิ่งเป็น passive พิเศษหรือแบบยังไงอะ skill up เป็น5ดาวม่วงเนี่ยคือแบบโหดมากเลยนะสำหรับการสะท้อน damage คือมันจะสะท้อนแทบทั้งทีมเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วดูจังหวะนี้เอาคือต่อยกันเข้ามาแบบอย่างละล้านอย่างละล้านนะเริ่มกันในที่ turn ที่2ครับผมหมาอินูแมนโจมตีกันต่อเนื่องแบบสุดๆคิงเข้าไประเบิดอีกหนึ่งทีพร้อมกับฮิวเลือดให้เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กกับด้วงนะอ่ะยังไงอินูแมนอ่ะโจมตีกันอีกทีหนึ่งโอ้ยกูระเบื่อจริงๆเลยสำหรับการไล่โจมตีดูดิทั้งปืนบอมทั้งปืนกลทั้งจักรพรรดิเด็กอะไรก็ไม่รู้โอ้โหเต็มไปหมดส่วนฝั่งทางด้านขวามืออีนูแมนก็มาเหมือนกันนะอย่างละทีครับผมพร้อมกับเจ้าตัวคิงฮะเข้ามาบล็อกลูกไฟ2ลูกกันเหมือนเดิมฮะหมาอีนูแมนไล่โจมตีกันเหมือนเดิมอีกแล้วดูปืนบอมเข้าไปอีกหนึ่งทีปืนกลเข้าไปอีกหนึ่งดอกฝั่งตรงข้ามปืนบอมเข้ามาอีกหนึ่งทีปืนกลก็เข้ามากันอีกหนึ่งดอกโอ้โห King SSR บวกโดนสะท้อน damage หายไปแล้วฮะจังหวะนี้โดนระเบิดอีกหนึ่งทีนะ35 ล้าน สะท้อน damage กลับมาว่ายังไงเท่าไหร่เอ่ย23 ล้าน damage ครับผมกระบองเหล็กเข้าไปปั่น15 ล้านแล้วก็ปั่นต่ออีก10 ล้านกว่าโดนสะท้อน damage มาอีก48 ล้านฝั่งตรงข้ามสวนก็มา11 ล้านกว่าจังหวะนี้กระบองเหล็กยืนหนึ่งฮะปั่นกันเข้าไปปั่นกันเข้าไปจะเก็บได้กี่ตัวล่อไปทั้งหมด2ตัวละครฮะเหลือจักรพรรดิเด็กเอาแล้วจักรพรรดิเด็กโดนไหมนูเมนต่อยตายไปแล้วฮะหนึ่งตัวจังหวะนี้ด้วง SSR บวกเกิดมาใหม่อย่างละตัวกระบองเหล็กบอกกูไม่กลัวกูเข้าไปปั่นต่อเลยฮะจังหวะนี้ damage ยังไม่เข้าครับผมแล้วก็สวนต่อไปหนึ่งรอบ30 ล้านเอาตายกันทั้งคู่ฮะเหลือกระบองเหล็กกันอย่างเดียวครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะแล้วก็มีไหมนูเมน2ตัวพร้อมกับโดย2ลำยังไงกันดีฮะมีเกิดใหม่ขวามือซ้ายมือก็เกิดใหม่เหมือนกันเว้ยแต่ถึง turn ที่4ไหมนูแมนหายไปแล้วฮะจังหวะนี้เหลือโดนกันอย่างละ2เท่านั้นครับผมปั่นกันเข้าไปโดน bomb ไปหนึ่งทีปืนกลไปหนึ่งดอกฝั่งทางขวามือเกิดมาใหม่แล้วก็สวนกันไปหนึ่งที8 ล้าน 4ปืน bomb เข้าไปหนึ่งทีและปืนกลเข้าไปหนึ่งดอกฝั่งทางซ้ายมือไม่ยอมครับผมจังหวะนี้กูขอเกิดใหม่หนึ่งรอบเว้ยรอบไป18 ล้านจังหวะนี้ยังไงก็ดีเอาเรียบร้อยฝั่งทางขวามือกระบองเหล็กหายไปก่อนครับคุณผู้ชมโอ้โห patch meta ปัจจุบันเป็นอะไรที่แบบสุดๆจริงๆนะสำหรับเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่ 2 และเซิร์ฟเวอร์ไทยก็เตรียมตัวตั๋วดำรอกันไว้ได้เลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่ 2 จะเข้าในวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมของปี 2022 แต่ถ้าหากเซิร์ฟเวอร์ไทยมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาแจ้งตารางตัวละครใหม่อีกหนึ่งที เพราะโดยส่วนตัวผมคาดว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเซิร์ฟเวอร์ SEA เนี่ยมันอาจจะเอาตัวละครพวก SSR บวกบางตัวไปลงในตู้ support หรือไม่ก็อาจจะเอาเจ้าตัววัคซีนแมนร่าง 2 เกลวิน หรือเฮลไฟเฟมไปลงตู้ support แทน ซึ่งจะทำให้การเรียงตัวละครหลังๆเนี่ยอาจจะขับเคลื่อนมาข้างหน้านี้นิดหน่อยๆนะ และก็ขอสอบถามเพื่อนๆที่รับชมกันเลยนะฮะว่าคลิปนี้สนุกกันหรือไม่ ถ้าหากชอบไม่ชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้คลิปวิดีโอข้างหน้ามันดีขึ้นกว่าเดิม ยังไงก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน